นักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น สาขาบริหาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทคนิคการแพทย์หญิง สุภกร พงศบางโพ สำเร็จการศึกษาปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคนิคการแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Master of Science Biochemistry จากมหาวิทยาลัยมหิดล Doctor of Philosophy Biochemistry จาก Auburn University ประเทศสหรัฐอเมริกา และหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร วปอ รุ่นที่ ห้าสิบเก้า บรรจุรับราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พิษณุโลก ซึ่งต่อมายกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวร ปฏิบัติหน้าที่สอน วิจัย และบริหารในตำแหน่งต่างๆ อาทิ หัวหน้าภาควิชา คณบดี และรองอธิการบดี และได้ย้ายไปมหาวิทยาลัยพะเยา เมื่อมีการยกฐานะจากวิทยาเขตพะเยา เป็นมหาวิทยาลัยพะเยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาจนถึงปัจจุบัน ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิษย์เก่าดีเด่น คณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ และนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดีเด่น สาขาบริหารองค์กร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศิษย์เก่าดีเด่นบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทบริหาร สตรีนักวิชาการด้านแรงงานดีเด่น กระทรวงแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และศิษย์เก่าดีเด่น คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงานสู่ความสำเร็จของมหาวิทยาลัยพะเยา ภายใต้ปณิธาน ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน และวิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยสร้างปัญญา เพื่อนวัตกรรมชุมชน สู่สากลอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยได้จัดการศึกษาครอบคลุมกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ทั้งหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และหลักสูตรควบสองปริญญา ที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน การให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา หมวดวิชาศึกษาทั่วไป เพื่อพัฒนาศักยภาพกำลังคนให้มีสมรรถนะและทักษะแห่งอนาคต ที่จำเป็นต่อการดำรงตนในสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จัดการศึกษาหลักสูตรระยะสั้น Pre-Degree และ Non-Degree เพื่อรองรับการศึกษาตลอดชีวิต Lifelong Learning มหาวิทยาลัยมีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมที่สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่เชิงพาณิชย์ ในชื่อ Up Product สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน บริการวิชาการ และสร้างสรรค์พื้นที่การเรียนรู้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีทางสังคม ผ่านการดำเนินโครงการ หนึ่งคณะหนึ่งชุมชนนวัตกรรม และโครงการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ Learning Space สำหรับคนทุกช่วงวัย รวมทั้งมีความร่วมมือการทำงานกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ จนได้รับการรับรองจากยูเนสโก ให้จังหวัดพะเยาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ พะเยา Learning City นอกจากนี้ยังได้พัฒนาศักยภาพมหาวิทยาลัยไปพร้อมกับการสร้างความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของบุคลากรและสังคม ตามเป้าหมาย Societal Well-being การจัดการสิ่งแวดล้อมและภูมิทัศน์ ลดปัญหามลพิษและภาวะโลกร้อน การใช้พลังงานสะอาด เช่น การให้บริการรถบัสไฟฟ้า และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ Solar Rooftop บริการวิชาการ และสร้างคุณค่าร่วมกับชุมชน ผ่านโครงการ อัพ ซี เอช วี Creating Share Value โดยการเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลนักเรียน ในท้องถิ่นที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร ที่ไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการทางด้านการศึกษา และสาธารณสุข ผลงานดังกล่าว ส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับระดับโลกจากหลายสถาบัน เช่น The Impact Rankings The World University Ranking SCImago Institution Rankings ยู ไอ Green Metric World University Rankings รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทคนิคการแพทย์หญิง สุภากร พงศบางโพ เป็นผู้ที่มีความสามารถ และมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงาน และบริการวิชาการ ทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ จากความตั้งมั่นและความเพียรการประกอบกิจโดยชอบ ของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทคนิคการแพทย์หญิง สุภกร พงศบางโพ ก่อให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ นับเป็นต้นแบบของการครองตน ครองคน ครองงาน เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างอย่างแท้จริง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ เห็นสมควรมอบโล่เชิดชูเกียรตินักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น สาขาบริหาร แก่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทคนิคการแพทย์หญิง สุภกร พงศบางโพ เพื่อเป็นเครื่องแสดงเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป